เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านร้องเพลง Happy Birthday ให้น้อง จะใส่ ad-lib หรือจะใส่อะไรใส่ไปเลยนะคะ มีนักร้องมาเหรอ
Happy birthday ยัง ลองเสียงครับลองเสียง คีย์ไหนคีย์ไหน
Happy
ข้างหน้าขอนั่งด้วยนะคะ ข้างหน้าขอนั่งด้วยค่ะ
พร้อมนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. จบเลยเหรอ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. อีกรอบ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
หลังจากนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงให้น้องถังเบียร์จับหางบัตรสองท่านผู้โชคดี จะได้รับประทานเค้กจากมือของน้องถังเบียร์ป้อน
อาจจะเค็มนิดนึง <laughs> อาจจะเค็มนิดนึงนะครับถังเบียร์เพิ่งไปเข้าห้องน้ำด้วยวันนี้
เดี๋ยวน้องจะตัดเค้กแล้วก็ขอเชิญมาทานเค้กจาก ถังเบียร์อ่านชื่อลูก
คนเดียวมันเป็นคนเดียวกัน คนนี้โชคดีมาก
เราก็ไม่มีรางวัลอะไรจะให้มากมายนะคะ เราก็ใช้แบบนี้เอาเพราะว่า งานเราเป็นงานแบบกันเอง จับได้พี่เทมก็ยุ่งเลยเนี่ย
บัตรก็คือ พี่เทมกับเหินฟ้าครับ ล้อเล่นล้อ ไม่ใช่ คุณยุพยง กับคุณปารณี นีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม คุณจะได้กินเค้กจากถังเบียร์นะครับ เฮ้ยใจเย็น
เปิดไฟหน่อยครับไฟมืด
แม้แต่ท่าตัดเค้กก็ยังมีสไตล์
จริง
เบียร์ตัดเค้กก่อนใช้ท่าเลยดิใช้ท่าหน่อย
สไลด์ด้วย
สไลด์ด้วย
เอาดีๆดีกว่ามีดคม โอ้ย
ไม่สี่เหลี่ยมก่อนสี่เหลี่ยมก่อนสี่เหลี่ยมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบ่ง เต็มจับมือด้วยดิ
พ่อส่งมา พ่อชมมาก
เป็นเค้กสตรอเบอรี่ อ้าวไม่ใช่เหรอ
Red Velvet
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ช้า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 
Red Velvet Red Velvet
เล่นเลยครับผม
เวฟเลยเลย
โอ้ยระวังเลย โอเค โชคดีนะฮะ
เหินฟ้ามองเค้กตาเยิ้มแล้วค่ะทุกคน
ลุ้นลุ้นน่าดูเลย